สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศการเดินทางโซนคอนโดมิเนียมในเมืองทองธานีนะครับ จัดว่าเป็น Smart City ของแท้นะครับ ครับมารับชมกันเลยนะครับ โดยปกติแอดมินจะออกทางเดิมนะครับ ก็คือทางนิติวานนท์หรือว่าปากเกร็ดบอนสตรีทตรงนั้นนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้แอดมินอยากจะเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ก็คืออยากจะมาออกทางด้านถนนเลียบคลองประปานะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่ามันจะยังไงเพราะว่าเส้นนี้ไม่เคยผ่านจะกลัวเจ๊กถ้าไปถูกก็ออกไปนะครับ ถ้าไปไม่ถูกก็จะย้อนกลับออกทางเดิมนะครับ เริ่มสตาร์ทก็ออกจากลานจอดรถนะครับ หรือว่าอาคารลานจอดรถ ก็ขับรถมาเรื่อยๆ แล้วก็มากลับรถตรงหน้าแถวๆสนามฟุตบอล หรือว่าส่วนของโซนกีฬานะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ปกติแอดมินก็จะเลี้ยวขวา แต่รอบนี้แอดมินเลี้ยวซ้ายไปก่อนนะครับ เห็นป้ายบอกว่าอาจจะออกทางถนนเลียบคลองประปานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เห็นมีการก่อสร้างนะครับ อาคารสำนักงานหรือว่าคอนโดอะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะเป็นอาคารสำนักงาน ก็เลี้ยวขวาออกมานะครับ ก็จะเป็นโซนตรงนี้แหละนะครับ ที่แอดมินไม่เคยได้มาแล้วก็อยากจะมาแล้วก็สมใจนะครับ ตรงนี้โซนคอนโดมิเนียมของในเมืองทองธานีนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามสะอาดร่มรื่นดีนะครับ อันนี้เขาก็เปิดแล้วก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วนะครับ ในส่วนของคอนโดหรือว่าแนวคอนโดตรงนี้เนี่ยมีทั้งยังขายอยู่นะครับ ทั้งยังขายมีขายมีเช่าก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะซื้อกันเป็นของส่วนตัวกันหมดกันเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเหมือนว่าจะมี2หรือ1 2คอนโดหรือ3คอนโดได้เห็นมีประกาศขายอยู่นะครับ ก็จะมีคละกันนะครับคอนโดแล้วก็จะมีเนี่ยร้านค้าเมื่อกี้เห็นเซเว่นอีเลฟเว่นก็สวยงามนะครับ ตรงนี้แอดมินชอบเหมือนกันนะครับ จะเดินทางเจอพวกตึกสูงๆคอนโดมิเนียมสวยงามแบบนี้เนี่ยแอดมินชอบก็ตัดมาทำเป็นคลิปนะครับเนี่ยก็เมืองทองธานีเขาก็จะอยากจะทำเป็นประมาณว่าเมืองแห่ง Smart City นะครับ ก็มีอะไรครบหมดนะครับ ในภายในบริเวณนะครับ ศูนย์การค้าโรงเรียนนานาชาติก็มีมหาลัยนะครับ โรงเรียนอะไรต่างๆ ก็เห็นมีเยอะแยะกันหมดนะครับนะตึกสวยๆงามๆตรงนี้แอดมินก็ชอบถ้าผ่านมาแอดมินก็จะทำคลิปหรือว่าตัดคลิปตัดต่อคลิปเนี้ยคือห่างๆหน่อยเขาก็จะมีร้านค้านะฮะฝั่งทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นร้านค้า ก็คละกันหรือว่าสลับกันกับคอนโดนะแต่ว่าในส่วนตรงนี้เหมือนว่าจะมีฝั่งเนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่น ช่วงฝั่งโรงเรียนนานาชาตินะครับ ฝั่งนี้ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ อันนี้ก็ มีครบนะครับในบริเวณเมืองทองธานีแล้วก็ ขับรถผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะ ที่จอดรถจอดราอะไรเขาก็จะ มีที่จอดนะครับสำหรับผู้มาติดต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของแนวคอนโดเขาก็น่าจะมี ที่จอดพอสมควรแหละเขาเห็นมีป้ายบอกบริเวณจอดลานตรงนั้นตึกนี้อะไรประมาณนั้น เนี่ย คอนโดค่อนข้างจะ คนอยู่กันเต็มเนี่ย มีธงริวเนี่ยมีตรงนี้เนี่ยอันนี้แสดง ถึงว่ายังขายโครงการอยู่นะครับยังขายห้องอยู่ พี่แอดมินไม่แน่ใจนะเห็นป้ายประกาศเริ่มราคาเริ่มต้น 4.8 ล้าน แต่ซื้อจริงๆก็5ล้านกว่านั่นแหละเพราะว่าไหนจะต้องมิเตอร์น้ำไฟเฟอร์นิเจอร์โอนเอินอะไรเนี่ยก็ จะต้องมีค่าใช้จ่ายนะถึงน้อยๆเนี่ยก็จะเข้าได้ก็5ล้านต้นๆแหละ หรือบางทีราคาที่ติดบอก ราคาเริ่มต้น 4.8 ล้านแต่พอซื้อจริงๆก็หมดนะครับราคานี้ก็จะเหลือราคาสูงกว่านี้อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการขายของเป็นในเรื่องของการตลาดนะครับอันนี้มาดูแนวคอนโดกันต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวคอนโดที่อยู่อาศัย ที่ แต่ละตึกแต่ละอาคารค่อนข้างจะอยู่กันเต็มนะครับหมด นะก็ค่อนข้างจะเกือบหมดทุกห้องแหละนะครับ ก็จะมีชั้นล่างก็จะทำเป็นทำมาค้าขายได้ด้วยนะครับ แต่แอดมินจะชอบ ถ้าอยู่คอนโดเนี่ยชั้น4ชั้น3ชั้น4นี่ก็จะเป็นชั้นที่พออยู่ได้ ถ้าสูงๆเนี่ย ก็กลัวเหมือนกันนะหมายถึงแอดมินนะถ้าคนอื่นเนี่ยเขาก็คงไม่ได้กลัวอะไรคือถ้าอยู่ชั้นสูงๆเนี่ยยิ่งจะราคาสูงนะครับ คือชั้น6ชั้น7ชั้น8ชั้นอะไรที่สูงๆนะ เหตุผลคืออะไรเขาบอกว่ายุงนะบินไปขึ้นไม่ถึงหมดแรงก่อน แต่ถ้าจะขึ้นถึงขึ้นได้ก็ขึ้นตามลิฟต์กับคนแต่ก็คง ขึ้นไปไม่ถึงชั้นบนๆแหละเพราะว่าเดี๋ยวก็โดน ฉีดยาจากแม่บ้านอยู่ดีนะครับ โอเคครับมาดูกันต่อนะฮะเนี่ยก็จะมี การก่อสร้างเนี่ยมีรถพุ่มพวง มาขายผลไม้ขายผักนี่ก็เข้ามาได้นะครับตรงนี้ ขายทั้งคนงานก่อสร้างแล้วก็คนที่อาศัยอยู่ในภายในคอนโดนะครับตรงนี้เนี่ย แอดมินเลี้ยวมาตรงนี้ก็ยังอยู่ในแนว คอนโดนะครับถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นแนวคอนโดกับ แนวอาคารสำนักงานออฟฟิศให้เช่าพวกนี้ ก็จะเยอะนะครับเนี่ยถ้าตรงไปแต่ว่า แอดมินขออนุญาตนะครับเลี้ยวก็คือจะออกทางเดิมนะครับออกทางเลียบคลองประปาไม่รู้ว่าป้าย ไอ้บอกนี่มันอยู่ตรงไหนนะก็เลยไม่เห็นนะครับก็ ขอกลับมาออกทางเดิมนะครับมาตรงนี้เป็นในแนวของอาคารสำนักงานหรือว่าอาคารออฟฟิศ นะครับก็ อยู่บริเวณนะคนละฝั่งนะครับกับ แนวคอนโดมิเนียม เนี่ยก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ คือที่จอดรถจอดราอะไรเขาก็มีหมดนะครับตรงนี้ คอนโดนะครับหรือว่าอาคารสำนักงานให้เช่า ครับตรงนี้เนี่ยถ้าตรงไปเนี่ยเป็นแนวของอาคารสำนักงานให้เช่าเหมือนตรงนี้แหละนะตรงนี้ก็เป็น อาคารชุดในส่วนหรือว่าในส่วนของอาคารสำนักงานให้เช่านะครับ ออฟฟิศต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในถนนเส้นนี้ ซึ่งจะ ถนนเส้นนี้นี่จะขนานกันกับถนนที่เป็นในแนวโซนคอนโดที่แอดมินผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้า Impact นะครับตรงนี้แอดมินกลับมาออกเหมือนเดิมนะครับทางเดิมทางนั้นไปไม่ถูกครับบรรยากาศการเดินทางโซนคอนโดเมืองทองธานีขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ